อ่าสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนอ่าซา YouTube Facebook เฮามื้อนี้เฮาก็สิมาลองหมายใหม่พี่น้อง หาปลาพี่น้อง หาปลานิลนี่แหละในน้องนี่แหละบ่ฮู้ว่าสิได้หน่อยได้หลายรุ่นนำกันพี่น้องเฮาสิลงมือใส่หมองจักหน่อยเนาะบรรยากาศก็ลมๆจักหน่อยพี่น้องมันหนาวมื้อนี้จักสิได้ส่ำใดถ้ารุ่นนำกันพี่น้อง ลงมือใส่หมองก่อนพี่น้องเพราะว่ามันหนาวเดี๋ยวมันค่ำเนาะพี่น้องเนาะไปรุ่นนำกัน เราเบิ่งผลงานว่าสิได้บ่มื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะตอนนี้กำลังลงลงยายมองอยู่พี่น้องบรรยากาศก็หนาวๆหน่อยหนึ่งพี่น้องนี่แหละทีมงานเรากำลังลงอยู่ มากันสองคนมื้อนี้กำลังยายมองพี่น้องเดี๋ยวยายมองแล้วเฮาสิไล่พี่น้องไล่ปลานะเตรียมลุ้นนำกันเนาะพี่น้องเนาะและยายมองไกลที่สุดแล้วพี่น้องนี่พี่น้องปลาผลงานมื้อนี้ฝนตกมันมืดก็เลย มาถ่ายอยู่กันพี่น้องก็พอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้อง พี่น้องผลงานเฮามื้อนี้ไปหาปลามา กำลังลงมือปิ้งพี่น้องปลาสดๆพี่น้องฮ้อนๆสดๆมาปิ้ง
พาเรียกเราพากดต้น
นี่แหละเพราะว่ามันมืดมันค่ำพี่น้องเลยบ่ได้ถ่ายเลยตอนตอนขึ้นมาแต่น้องพี่น้องก็เลยมาถ่ายอยู่เรือนพี่น้องนี่แหละอาหารแลงเฮามื้อนี้ปิ้งปลาสดๆนี่พี่น้องยังดิ้นอยู่นี่นะอาหารแลงเฮามื้อนี้จังได๋ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะพี่น้องเนาะกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะพี่น้องเนาะจังได๋ก็ฝากคลิปนี้โจ้สำนีสก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวรอคลิปหน้าอีกพี่น้องจังได๋ก็ขอขอบมกขอบใจนำผู้เข้ามาเบิ่งเนาะขอลาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะทุกคนขอขอบใจเนาะ